ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บสวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามา อ่อมกึนค่ะพี่น้องค่ะ อ่อมกึน อ่ะ เดี๋ยวไปซอยกันเฮ็ดค่ะพี่น้อง ไปช่วยกันทำเนาะวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะพี่น้องคะอ่ะตามยายจิ๋มมาค่ะ ไปเฮ็ดอ่อมกึนกันค่ะพี่น้องคะ กึนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิพาพากึนสักก่อนค่ะ ผ่าแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเราก็สิมาหั่นตะไคร้ค่ะ หั่นตะไคร้ตำก่อนค่ะ ใส่หอมแดงใส่ พริกค่ะ อ่าแหลกแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาควัดใส่หม้อค่ะบัดนี้ ควัดที่เฮาตำว่างหันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ควัดลงไปเลยค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาปรุงค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่ชูรสค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะพี่น้อง ตั้งไฟค่ะ ยายจิ๋มสิใส่กะหล่ำจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ กับต้นหอม เนาะ กะหล่ำต้นหอมแล้วก็ใบผักอีตู่ค่ะ อ่าแล้วล่ะค่ะ อ่อมกึนยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะหอมหอม มาแซ่บๆนำกันค่ะ อ่ามื้อนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะ